โอ้ยวันนี้ วันแรกจ้ะวันแรกเนาะ วันแรกที่มาตักผลไม้พี่น้อง สุกเริ่มสุกเต็มที่แล้วแบบนี้คือสุกแล้วเด้อ เห็นปะ ดกทุกต้นเลยพี่น้อง โอ้คัก ในป่าก็ลุกธรรมดาแล้วเนาะป่า อือ ลุกใหม่หลายเนาะกำลังสุกเต็มป่าเลย โอ้มันหน่วยใหญ่ๆจัมโบ้เลยนี่ โอ้ยถ้าต้นสูงก็ยืนตักเอาเด้อ นี่ยืนตักเอาโลดไม่ต้องก้ม โอ้ยพี่น้อง อ๋อมีแต่เงินแต่ทองเนาะ จะได้มันล่วงทิ้ง ขายได้เงินเก็บไปขายจ้ะ ไปขายเอาโลด แล้วสิเอาลูกชายมาเก็บคือกันแหละ <laughs> วันนี้เป็นวันแรกที่เก็บค่ะ ทุกปีนี้เราจะเก็บตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่ามันบ่ทันสุก แต่ป่านี่สุกแล้วเด้นี่สุกหลายแล้ว มาเก็บมือแรกเก็บเก็บบ่หลายจ้ะ <laughs> เอาคนละสองถังกับแม่พอ ถือว่า ฝึกก่อนนี่เต็มถังเลยนี่เห็นปะ ได้แล้วได้สามสี่ถังนี่ ได้แล้ว เต็มถังแล้ว แต่ว่าก็ ดกเต็มป่ารถ มาฝึกก่อนฝึกก่อนเจ็บเอวจ้ะพี่น้อง <laughs> มันสิเจ็บเอวจักหน่อย โอ้ยต้นหนึ่งหลายหลายพี่น้อง โอ้โอ้โอ้มาดูไกลๆดูดูไกลๆจักหน่อยดูสิให้ดู นะพี่น้องเอ้ยเต็มป่าอย่างนี้เด้ นี่นี่ดูนะ ตักเอาโหลดจ้ะมีแต่เงินแต่ทองจ้ะคุ้มทรัพย์เนาะจ้ะพี่น้อง กลับไปนี่ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมง นะจ๊ะมาจากว่าจีสามโมงเช้า <laughs> เก้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงก็เลี้ยวแล้วคนละสองถังเอาไปทำความสะอาดออกจากป่าไม่เคยเกินบ่ายโมงจ้ะบางทีก็เที่ยงนี่สงสัยจะออกจากป่าเที่ยงจ้ะไปนั่งเลือกทำความสะอาดเนาะจ้ะไปคัดออกเอาใบออกเนี่ยเอาหน่วยเคี้ยวๆออก จ้ะแล้วก็ได้ขายเนาะ เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วพี่น้อง โอ้ยสะอ่อน ลูกกำลังแต่ว่าเอาใบออกด้วยเวลาไปทำความสะอาดจะเอาใบออกอะ จะบอกหน่วยเขียวๆนี่ นี่หน่วยเขียวๆนี่ เอาออกให้หมดจ้ะ เก็บไปให้เต็มๆนี่เพราะว่าเวลาไปคัดออกแล้วมันจะบก อืมให้เขาก็ประมาณ ห้ากิโลสองขีดห้ากิโลสามขีดแล้วแต่แต่ขายถังหนึ่งก็ห้าสิบยูโรพอละจ้ะพี่น้อง อืมห้าสิบยูโรอยากรู้เงินไทยจากบาทก็ห้าสิบคูณด้วยเอ่อเรทเงินไทยสามสิบเจ็ดจ้ะ อืมวันหนึ่งก็ได้หลายอยู่อืม ดกเต็มต้นเลยพี่น้องทุกต้น นี่เห็นไหมนี่ เออ ตักใหญ่เลย คนงาน <laughs> เอาผ้าคลุมอีกต่างหากยุงก็หลายจ้ะแล้วก็แมงก็หลายเนาะ นี่ถ้าต้นใหญ่ก็จะตักยากจังหน่อยจ้ะเพราะว่าใบมันเยอะเนาะ อืม บางคนก็จะถามทำไมไม่ใส่ถุงมือแกก็ใส่อยู่บางบางที่ก็ถอดบางที่ก็ใส่จ้ะแล้วแต่จ้ะ ต้นบลูเบอร์รี่ไม่มีหนามดอกเด้อ ต้นบลูเบอร์รี่ไม่มีหนามดอก <laughs> Pinja ก็ ไม่ชอบใส่หรอกจ้ะไม่ถนัดเนาะ นี่แหละใครมีญาติพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ให้เขาเอามา จ้ะจะได้มาเก็บหมากไม้ จะได้เนาะมีแต่เงินมีทอง โอ้ ป่าไม้ ของใครเราไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเราเก็บขายได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ใส่หมวกอีโมงเพราะเป็นต่างดาว <laughs> ยุงมันหลายจ้ะยุงทั้งยุงทั้งแมงวันเนาะ ข้างล่างนี่โอ้ยหมากไม้เต็มเลย ดูสิ เก็บเอา อยากได้ก็เก็บเอามีแต่เงินทั้งนั้นเลยด้วยนะ โอ้ยเจอเห็ดก็เก็บเห็ดขายโลดจ้ะเห็ดก็ขายได้คือกัน อันนี้ใส่เสื้อสีส้มไม่ได้มากับบริษัทดอกเด้อ <laughs> ลูกพามาเก็บจ้ะ <laughs> แกอยากได้เงินเนาะ แกก็มาตัว สองสามเดือนก็ได้แล้วสองสามแสน <laughs> เดือนละแสนกว่าๆเนาะ เบิ่งมือแดงโล่เลยพี่น้อง <laughs> แดงโล่เลย มื้อนี้เก็บแค่คนละสองถังจ้ะกับแม่วันแรกจ้ะ เที่ยงก็เสร็จแล้วแต่ว่ามาสายวันนี้โอ้มาจนว่าสิเก้าโมงจ้ะ <laughs> มาสายค่ะพูด แล้วแล้ว ก็สิไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านจ้ะพี่น้องแล้วไปเบิ่งกันอยู่บ้านเด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดจังไดเฮ็ดความสะอาดจ้ะ อืม บัดทีนี้เฮาก็พากันทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง นี่ออเดอร์ที่ว่า Pinja ที่ต้องส่งเนาะก็สิมี อันนี้ของร้านอาหารจ้ะ Ravintola ก็คือร้านอาหารเนาะจะใส่ป้ายทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอีกนะคะ ร้านกาแฟในเมืองล่ะค่ะในเมืองโกวาลาอันนั้นของ ของลูกน้องแท็กซี่ <laughs> สั่งสองถังนะจ๊ะ อืม วันนี้ส่งห้าถัง อันนี้ก็คือทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้ะ เห็นไหมสองถังก็หนึ่งร้อยยูโรจ้ะ เออ เห็นไหมถ้าทำความสะอาดเสร็จก็จะสวยงามแบบนี้จ้ะ เห็นไหม อืมนี่ก็คือขายได้เนาะจ้ะอันนี้เขาสั่งสองถังก็ต้องเหลืออีกอีกหนึ่งถังจ้ะทำความสะอาด อีกจ้ะอันนี้ยังไม่ทันได้ทำเห็นไหมจะมีใบ อันไหนที่ทำแล้วก็จะแบบนี้ค่ะ อืม เก็บลูกที่ว่าเป็นสีแดงๆออกจากที่ยังไม่สุกเต็มที่เนาะลูกที่ว่าแตกอย่างเงี้ย อืม เขาก็เอาแต่หน่วยงามๆให้เขาจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้คือเศษขยะที่เราทิ้งเด้อจ้ะ เห็นบ่เอาใบทิ้งหน่วยเขียวๆเอาทิ้งแดงๆเอาทิ้งจ้ะ เขาก็เลือกแต่หน่วยงามๆให้เขาเนาะจ้ะเนาะ อืม แถมว่ามือเป็นสีแดงสีดำยังไงเราจะทำความสะอาดออกไหมทำความสะอาดได้จ้ะล้างออกแป๊บเดียวก็ออกหมดแล้วจ้ะ เป็นผลไม้เนาะจ้ะไม่ใช่เป็นสี อย่างอื่น สีของธรรมชาติ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ได้แล้วเห็นไหมสี่ถัง จริงๆยังเหลืออีกถังหนึ่งเด้อค่ะเด้อแล้วอีกถังหนึ่งเนาะ ถังที่ว่าแวะเก็บข้างทางพี่น้องยังไม่ทันทำความสะอาด ตอนนี้สี่ถังค่ะ ก็คืออันนั้นถังอีกถังหนึ่งจะเป็นเอ็กตานะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยยูโรสองถังเนาะ นี่ของของร้านอาหารค่ะ อันนี้อันนี้ของลูกน้องแท็กซี่นะจ๊ะก็ สองถังกับหนึ่งร้อยยูโรมือกับสีเลอะเทอะจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูถังอีกถังหนึ่งจ้ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วส่งขายได้นะคะ นี่ก็คืออีกถังหนึ่งค่ะ ยังเต็มอยู่เลย แต่ว่าต้องทำความสะอาดก่อนเก็บเอ็กตามาจ้ะ แต่ว่าขายได้คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีคนทำเอาซื้อเอาคือเก่าจ้ะพี่น้อง เนาะเฮ็ดความสะอาดต่อพี่น้อง เดี๋ยวประมาณ ห้าหลังจากห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นนะจ๊ะ ลูกค้าก็สิมารับถึงบ้านเลยค่ะ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าที่ได้ถ่ายคลิปหน้าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานต่อซะก่อนจ้า